เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับไอ้ตุ๋ย มันเป็นคนต่างจังหวัดนั่นแหละ ก็จำเป็นต้องไปหางานที่กรุงเทพ ไปก็ต้องหาที่พักด้วยแหละ เพราะไม่มีญาติไม่มีอะไร ก็ไปหาเจอห้องพัก เป็นห้องแถว ก็ประมาณว่าเป็นห้องติดๆกันนะมันก็ไม่ใช่ห้อง ดีเท่าไหร่หรอก ราคามันก็ไม่เท่าไหร่ละเป็น ก็เหมาะสำหรับคนที่มีรายได้ยังไม่มากเท่าไหร่นะไม่ถึงขนาดว่าเป็นทาวน์เฮาส์เป็นอะไร ก็เป็นแค่ห้อง ก็ได้ห้องหนึ่งห้องหนึ่งเลย ก็มีมันก็ได้ห้องนะก็ราคาก็พอจะสู้ได้เลย มันก็ไปอยู่ห้องนั้น แต่ว่าข้างห้องนะมันก็ สังเกตเห็นว่าก็มีอยู่ แต่ละห้องก็ไม่ว่างหรอกมันก็เต็มทุกห้องนั่นแหละ ห้องข้างๆก็มีคนอยู่ เป็น คนกำลังท้อง เขาก็คงจะมาอยู่กันนานนั่นแหละ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนั่นแหละก็ประมาณก็คงจะ เพิ่งจะมาอยู่ด้วยกันคงจะเป็นคนรักกันแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วฝ่ายหญิงก็ตั้งท้องนะประมาณนั้นแหละ ก็เห็นก็เขาก็มาทักทายคนใหม่เพื่อนบ้านใหม่อยู่ ก็มาคุยกับมันนี่แหละกับไอ้ตุ๋ยนี่แหละ ฝ่ายหญิงก็กำลังตั้งท้องฝ่ายชายก็เป็นคน ทำงาน แต่ว่าที่สังเกตเห็นก็คือว่าแต่ละวันน่ะ จะมีเสียงทะเลาะกันบ่อยๆบ่อยมากครับ ข้างห้องน่ะกับคนเนี้ย ชายหญิงคนเนี้ย สามีหนุ่มภรรยาสาวเขาพวกเขาก็ยังอายุไม่มากหรอก เพราะเขาฝ่ายหญิงตั้งท้อง แต่ว่าก็ ทะเลาะกันบ่อยอยู่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายตบตีอะไรกันเนี่ย ไอ้ตุ๋ยก็มันก็ ไม่คิดอะไรหรอกมันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียเขาเนี่ย ก็มีบ้างนะลิ้นกับฟัน แต่ว่า ก็บ่อยบ่อย บางทีถึงกับตบตีกันแรงๆเลยนะตีกัน เสียงตุบๆตับๆอะไรในห้องอะ ฝ่ายชายก็ค่อนข้างที่จะเมาสักหน่อยนะชอบดื่มอะไร กลับมาบ้านแต่ละวันก็ได้ยินบ่อยอยู่ ตบตีกัน ทีนี้ก็ พวกเขาก็ไม่มีอะไรหรอกพวกเขาก็มีมนุษยสัมพันธ์กับมันด้วยแหละกับไอ้ตุ๋ยเนี่ย ไปไหนมาไหนก็ยิ้มแย้มให้บางทีก็มาพูดคุยอะไรกันข้างห้องนะ มันก็มีระเบียงอยู่ที่หน้าห้องนะ บางทีก็มาพูดมาคุยมาอะไรกันมีของฝากเล็กๆน้อยๆก็ซื้อมาต้อนรับอะไรกันประมาณนี้ พวกเขาก็เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะ แต่เสียที่ว่าชอบตบตีกันมากไปหน่อย ที่มีอยู่วันหนึ่ง ไอ้ตุ๋ยก็นั่งอยู่ที่หน้าห้องได้เลย มันสังเกตเห็นฝ่ายชายเป็นยังไงไม่รู้เป็นลุกลี้ลุกลน รีบออกมาจากห้องนะ มันก็ไม่ถามไม่อะไรหรอกมันก็ตอนนั้นก็มันคงจะรีบไปทำงานหรือเปล่า มันก็คิดแค่นั้น แต่เห็นผู้ชายเนี่ยเป็นผัวของ ผู้หญิงคนนี้ รีบออกจากห้องเป็นลักษณะลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้เลย ผิดสังเกตนะปกติถ้า ออกมาจากห้องก็จะยิ้มแย้มพูดคุยทักทายกับมันนะแต่วันนั้นไม่ทักไม่ทายอะไรรีบๆเป็นรีบๆยังไงไม่รู้อะ มันก็ไม่คิดอะไรหรอกมันก็เห็นว่าปกติแค่นั้นนะมันก็ไม่คิดอะไร ก็เป็นรีบๆหน่อยรีบๆยังไงไม่รู้ ก็เวลาก็ผ่านไปแล้วเลย หลายวันต่อมามันกลับสังเกตเห็น ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยครับ หมายถึงว่าพอมองเข้าไปก็เห็นกุญแจล็อกที่ห้องไว้นะ แต่ว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนะมันก็คิดแปลกใจเหมือนกัน ปกติเวลามันกลับมาห้องมันก็จะมีไฟเปิดขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงคนคุยกันบางทีก็เสียงผิดทะเลาะอะไรกันประมาณนี้ แต่ 2-3 วันหลังจากที่มันเห็นผู้ชายคนนั้นลุกลี้ลุกลนมาในห้อง มันไม่เห็นมีใครอยู่ในห้องนั้นเลย เป็นเงียบเป็น ไม่มีไฟเปิดไม่มีอะไรไม่มีใครเข้าออกอะไร แต่เวลามองไปก็เห็นกุญแจล็อกห้องอยู่อย่างนั้นนะ ก็มันก็ไม่คิดอะไรหรอก มีอยู่วันหนึ่งมันกลับมาจากทำงานของมัน มันกลับมาเห็นมากลับมาตอนเย็นนะ ก็มาเห็นมีตำรวจมีญาติมีผู้คนมุงดูเต็มอะไรไปหมดอยู่ที่ข้างห้อง ข้างห้องนั้นข้างห้องของสามีภรรยา คู่นั้นนะ ก็สืบความว่า ผัวฆ่าเมียตายครับ พลั้งมือไปหน่อย ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันประจำทุกวันนะแต่วันนั้นหนักมือไปหน่อยนะ ก็เลยฆ่าเมียตัวเองตายทั้งที่เมียตัวเองก็ลงท้องอยู่นะ มันก็เห็นคนเต็มไปหมดแล้วเห็นตำรวจเห็น กำลังทำแผนรับสารภาพอยู่นั่นนะก็เห็น หมอเนี่ยหมอที่ฆ่าเมียตัวเองนะกำลังคุยกับตำรวจกำลังผูกกุญแจใส่มือนะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ สรุปความก็คือว่าฆ่าเมียตัวเองตาย ก็หมกเมียตัวเองอยู่ในห้องนั่นแหละ ดีนะมันยังไม่ส่งกลิ่นเท่าไหร่นะก็ยังไม่กี่วัน ก็เสียชีวิตเมียก็เสียชีวิตไป เวลาผ่านไป มันก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเหรอครับ หมายถึงว่าอยู่ห้องข้างๆกับมีคนตายนะ แต่ว่าจะไปอยู่ห้องอื่นจะไปย้ายห้องมันก็ไม่มีนะทั้งรายได้ของมันก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็จำเป็นต้องอยู่ห้องนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องรอให้คงจะมีคนมาอยู่ แทนสักวันหนึ่งมันก็คิดแค่นั้นนะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาอยู่ แต่ละวันมันก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงล่ะ เห็นสิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยอย่างเช่นว่า มีหลอดไฟที่ห้องนี้แหละเปิดเปิดดับดับ เหมือนมีคนเปิดมีคนดับอะไรประมาณนั้นแหละนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรหรอก แต่พอไม่นานก็มีคนมาอยู่แล้วแหละมันก็คิดว่าคงจะ เรื่องคงจะจบแล้วแต่ถ้ามีคนมาอยู่นะ มันก็เจ้าของหอพักรวมทั้งมันรวมทั้งคนที่พักห้องข้างๆนะเขาก็พยายามปิดบังเรื่องนี้ไว้ให้หมด ไม่อยากจะให้คนที่มาอยู่นะรู้เรื่องว่ามีคนตายที่ห้องนี้นะ ก็มันก็ไม่คิดอะไรก็เขามาอยู่ พอมาอยู่อยู่ไปปรากฏว่า อีกสักอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะครับ คนที่มาอยู่ใหม่นะก็จำต้องไปอยู่ที่อื่นนะ คือไปอยู่ที่อื่นนะไปแบบยังไงไม่บอกให้ใครไม่บอกให้เจ้าของห้องอะไรรู้นะ ก็เสียห้องเสียค่าเช่าแค่เดือนเดียวนะประมาณนั้นก็คงจะไม่เสียดายเงิน ส่วนนั้นหรอก ก็ไปคนนี้ก็ไป ก็เป็นลักษณะนี้หลายหลายรายเหมือนกัน มาอยู่แต่ว่าไม่ถึงเดือนนะพูดง่ายๆ ก็ต้องละเหตุไปนะ มันก็ไม่มีโอกาสได้พูดได้คุยกับคนเหล่านั้นหรอกหมายถึงว่าคนที่มาอยู่แล้วหนีไปนะ ยังไม่รู้จักใครหรอกเพราะเขาเหล่านั้นมาอยู่ ก็ไม่นานนะแต่ละคนไม่ถึงเดือนก็ต้องไปที่อื่นนะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ ยังไงล่ะทุกอย่างไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่มันไม่ค่อยจะ เหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะอีกอย่างมันก็พอที่จะมีเงินมันทำงานได้หลายเดือนอยู่ มันก็จะพอจะมีเงินมีอะไรไปอยู่ที่อื่นอยู่เนี่ยมันก็จำเป็นต้อง คือต้องหนีจากห้องนั้นไปนะ มันก็ไม่คิดอะไรหรอกไม่ หมายความว่าไม่ได้เจอเรื่องหลอนเรื่องอะไรถึงขนาดขนลุกขนพองสยองเกล้าอะไรหรอก แต่ว่ามันก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะที่จะอยู่ตรงนั้นนะอยู่ติดกับห้อง นั้นนะ มันก็ไปอยู่ที่อื่นนะพูดง่ายๆบางทีมันก็มีโอกาสได้แวะมาพอไปอยู่ที่อื่นนะบางทีก็มีโอกาสได้แวะมาที่นี่แหละ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หอนั่นนะครับ ไม่มีใครกล้ามาอยู่เลยนะครับไม่รู้เขาเจออะไรไม่รู้มันก็ไม่อยากถามเท่าไหร่หรอก ถ้าถามก็คงจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลย ก็ไม่อยากถามใครหรอกมันเป็นเรื่องไม่อยากพูดถึงนะ